อันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับร้านอาหารเลยนะพอดีมีคนมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ สวัสดีครับ <coughs> ก็มาคุยวันนี้เป็นเรื่องนี้ลิขสิทธิ์พอดีมีคนมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เป็นนักร้องแล้วก็เป็นเจ้าของบทเพลงคือจริงๆผมรู้จักทั้งสองฝ่ายหมายความว่ารู้รู้เข้าใจถึงอาชีพการประกอบอาชีพคือฝ่ายที่หนึ่งก็คือฝ่ายคนที่ประดิษฐ์เพลงขึ้นมาประพันธ์เพลงขึ้นมาแล้วก็เป็นนักร้องอีกฝ่ายนึงก็คือเป็นร้านอาหารอันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับร้านอาหารเลยนะเดี๋ยวลองถามทนายนิ้งดูว่าจากที่เขาศึกษาฎีกาอันนี้มาเนี่ยแนวทางที่ศาลเอามาลงโทษเนี่ยเริ่มต้นจากที่แรกยกฟ้องเลยนะเออแล้วต่อมาศาลลงโทษเพราะอะไรประเด็นสำคัญเป็นยังไง
ก็ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ คือเรื่องนี้เนี่ย ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของเพลงเนี่ย มันจะมีกร ในกรณีที่เจอกันในสังคมทั่วไปได้นะคะ อย่างเช่นเรื่องของการเอาเพลงของคนอื่นเนี่ยมาร้อง มา มาทำดนตรีใหม่ หรือว่ายังไง แล้วก็เอามาทำ เอามาเผยแผ่สู่สาธารณชน เพราะฉะนั้นตามฎีกาเนี่ย เขาก็เลยมอง อ่า อยู่ สอง พ็อยนต์หลัก ๆ ก็คือเรื่องของการที่ อ่า เป็นการแสวงหาผลกำไรทางการค้า หรือว่าเป็นการเผยแผ่สู่สาธารณชน
อืมคือคือถ้าเราเอาเพลงคนอื่นมาร้องเฉยๆในงานบวชอันนี้ไม่ผิด
อืม
ในโอกาสวันเกิดไม่ผิด
อามันเป็นเพื่อตนเอง ไม่เป็นไรค่ะถ้าเป็นเพื่อตน
แต่ถ้าเอามาร้องในร้านขายหมูกระทะ
อา อันนี้มันก็จะมีเรื่องของการค้าเข้ามาเกี่ยวแล้ว
ทางอ้อม หมายถึงว่าเอ่อร้านหมูกระทะอาจจะได้ผลประโยชน์ทางอ้อมอย่างนี้ถูกไหมพอมีเพลงดีๆมาฟังแต่คนร้องไม่เพราะก็ไม่เกี่ยว
ใช่ อา และ อ่า ในฎีกาเนี้ยก็ยังระบุด้วยว่า อ่า ถึงแม้จะไม่บรรยายด้วยนะว่า การที่จะมาร้องเพลงเนี่ย แล้ว อ่า เป็นผลทำให้เขามีการสั่งเครื่องดื่ม ดื่มเพิ่ม นั่ง นั่งต่อนานขึ้น หรือยังไงก็ตามเนี่ย ก็ถือว่าฟ้องได้
วันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะประเด็นตรงที่บอกว่าคือการที่ไปร้องเพลงแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเขาสั่งเครื่องดื่มเพิ่ม
ไม่ต้องบรรยาย
ไม่ต้องบรรยายคือเขาสู้กันเรื่องเคลือบคลุมด้วย
อา อืม
คือถ้าเกิดชาวบ้านทั่วไปฟังอาจจะไม่เข้าใจคำว่าเคลือบคลุมเคลือบคลุมหมายว่าไม่สภาพชัดไม่สภาพชัดแห่งข้อหาหมายความว่าเช่นอาจไม่พูดถึงว่ามันเสียหายยังไงเออมันได้รับผลประโยชน์อะไรแบบไหนคือศาลในคดีเนี้ยทนายโจทก์เนี่ยเขาบรรยายฟ้องมาแล้วศาลชั้นต้นเนี่ยยกฟ้องถูกไหมในฎีกานี้เอ่อสาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าอะไรไอ้เรื่องลิขสิทธิ์อันนี้
อืม คือ ก็คือเขาบรรยายมาเนี่ย ที่เขามองว่ายกฟ้องเนี่ย ก็เพราะเขามองว่ามันเคลือบคลุมไหม เนื่องจากบรรยายองค์ประกอบความผิดไม่ครบ ทีเนี้ยฎี ฎีกานี้เขาก็เลย ศาลฎีกาเนี่ยเขาเลยวินิจฉัยไปในทำนองที่ว่า ถึงแม้ไม่บรรยายในเรื่องที่ว่า ไอ้การที่เขามาร้องเพลงเนี่ย เอา เอาเพลงคนอื่นมาร้องเนี่ย ทำให้มีการสั่งอาหารเพิ่ม หรือว่ามีการ อ่า ใช้เวลานานขึ้นในร้านอาหาร หรือว่าเพื่อการค้าอย่างอื่นอะ ที่ว่า อะ ต้องมีการสั่งเบียร์ สั่งอาหาร สั่งอะไรก็ตามมา
อืม
เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องบรรยายก็ได้ คือมันเป็นไปโดยที่ทราบได้โดยอัตโนมัติอะว่า
แต่
การมาร้องเพลงในร้านอาหารเนี่ย มันเป็นการที่แสวงหาการค้าแล้ว แล้วมันก็เผยแผ่สู่สาธารณชนแล้ว เพราะฉะนั้นก็ฟังได้โดยที่ไม่เคลือบคลุม
แต่แต่ในฎีกาเนี่ยเห็นอยู่คำหนึ่งว่าโดยมีเจตนาพิเศษ
ใช่
อธิบายเจตนาพิเศษยังไงว่าเจตนาพิเศษคืออะไร
คือเจตนาพิเศษในที่นี้ของศาลเขาก็มองว่ามันเป็นเพื่อการค้าในตัวของมันอยู่แล้วอะ
คือในการค้าคือเพื่อกำไร
อาใช่
ก็คือการแสวงหาผลประโยชน์แสดงว่าการที่คุณเป็นนักร้องหรือร้านหรือเจ้าของร้านหมูกระทะจ้างคนไปร้องเพลงมันชัดเจนนะว่าเพลงที่มาร้องเนี่ยคือคนอยากเข้ามาฟังก็เลยมาร้องเพลงเขามันก็ละเมิดลิขสิทธิ์ก็ผิดคือศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศเนี่ยลงโทษค่อนข้างหนักนะก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับเจ้าของร้านอาหารหลายๆร้านที่จ้างนักร้องมาก็ควรจะประสานงานแล้วก็ขอลิขสิทธิ์เข้ามาให้ถูกต้องอย่าไปขี้เหนียวกับเงินเล็กน้อยพอมีเรื่องขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยคือแล้วทุกวันนี้นะคุณไม่ต้องไปไล่ลบนะแค่ลูกค้าในร้านคุณอะถ่ายวิดีโอสามวินาทีไปแล้วไปทั่ว
อืม
TikTok แล้วก็โอเควันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับร้านอาหารว่าอย่าถูกดำเนินคดีเรื่องแค่นี้โอเคนะสวัสดีครับผม